สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราอยู่กับคุณ Insanity นะครับผมเป็นอเมริกาสีม่วงนะฮะ และตรงนี้คุณชะเอมซ่านะครับอิรักสีน้ำเงินนะฮะและก็ตรงนี้คุณตุ้งติ้งนะครับอิรักสีเขียวนะฮะ และทีมงานฝั่งขวานะครับคุณซานะครับผมเป็นสหราชอาณาจักรสีเหลืองนะครับ แต่ผมจะเรียกสั้นๆว่าอังกฤษแล้วกันนะ และก็ตรงนี้คุณ Two of Vietnam นะครับผม อิรักสีฟ้านะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับของฝั่งขวานะครับคุณห้าห้าห้าจอมยุทธนะครับอิรักสีส้มนะฮะ อ่าวันนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Divide and Conquer นะครับแปลเป็นไทยก็คือ อะไรนะแบ่งแยกและปกครองนะฮะ บริเวณกลางแผนที่ก็จะมีพลอยให้เก็บนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยเก็บกันนะครับมันเสี่ยงนะฮะ มาดูนะครับการสร้างฐานของแต่ละท่านนะฮะพอดีมีคนอยากให้ผมโฟกัสในช่วงต้นเกมนะครับว่า แต่ละฝ่ายสร้างอะไรบ้างนะฮะ ใช้กลยุทธ์แบบไหนบ้างนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะฮะสีส้มสร้างโรงรถตามปกตินะครับเป็นแท็กติกของฝั่งโซเวียตอยู่แล้วนะฮะ ส่วนฝั่งพันธมิตรนี่ก็จะมีอยู่สองทางนะครับก็คือสร้างโรงรถก่อนหรือไม่ก็สร้างเรดาร์ก่อนนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เขาสร้างเป็นโรงรถออกมาก่อนนะครับเพื่อที่จะสร้างรถเก็บแร่นะฮะ จะได้มีรถเก็บแร่เยอะๆนะครับประมาณสัก สี่ห้า คันนี้ก็ถือว่า เศรษฐกิจมั่นคงแล้วนะฮะ economic ก็จะมั่นคงนะ โอเคแมงมุมของใครครับนี่แมงมุมสีน้ำเงินนะครับผมโดดเข้าไปเอาไม่ใช่สีน้ำเงินดีกว่าสีฟ้าโอ้ดูผิดนะขออภัย มันอยู่ในมุมมืดนะฮะผมก็เลยนึกว่าเป็นสีน้ำเงินแล้วตอนนี้สีเขียวอะไรนี่ สีเขียวส่ง flak มาทำอะไรฮะ มีอะไรอยู่ใน flak ครับผมไม่น่าจะมีอะไรนะครับน่าจะเป็น flak เอามาหลอกนะฮะ เรียบร้อยครับเข้าไปขย่มสองทีแตกเลยนะฮะ และตอนนี้สีส้ม รถเก็บแร่ออกมาอยู่นะฮะ โอเคสีม่วงสร้างสนามบินแล้วนะครับ Rocketeer นะฮะฝั่งพันธมิตรนี่จำเป็นที่จะต้องพัฒนาเทคโนโลยีไปให้ไกลๆนะเพราะว่า เขาต้องใช้ unit หลากหลายนะฝั่งพันธมิตร แล้วก็การเล่นเป็นทีมมันก็จะมีข้อเฮ้ยมันก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือในขณะที่ ถ้าคุณเล่นเป็นพันธมิตรนะฮะคือในขณะที่คุณพัฒนา tech ตัวเองเนี่ยเพื่อนก็สามารถที่จะคุ้มกันได้อยู่นะ โอเคตอนนี้ส่ง Rocketeer ไปสองตัวเจอ flak สีฟ้ามานะฮะก็ต้องบินกลับก่อนนะ ถ้าเข้าไปนี่ก็ร่วงแน่นอนครับและในขณะเดียวกันสีฟ้าสร้างโรงรถข้างฐานสีเหลืองเลยนะครับผม Soviet War Factory นะฮะ แล้วยังไงฮะสีเหลือง อันนี้เป็นยูรินะครับเป็นโหมดยูรินะฮะสีเหลืองก็เล่นกริซลี่เอามากันบ้านไว้ก่อนนะครับสีเหลืองคุณซานนะครับผม sniper มาแล้วฮะจะมายิงหมาใช่ไหมครับน่าจะใช่นะโอ้โห sniper เดี๋ยว double sniper เลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามัน มันคุมไหมฮะเอ้า โรงไฟฟ้าแตกไฟดับเรียบร้อยเอ้าสีสีเหลืองไฟดับโอ้โห ใช่ไหมโรงไฟฟ้าแตกหรือเปล่าเมื่อกี้ผมอาจจะพูดผิดนะอ้าวแล้วฐานใหญ่แตกด้วยนะครับผมโอ้โห บุกมาอย่างว่องไวเลยนะฮะจังหวะเมื่อกี้ฐานใหญ่สีฟ้าเอ้ยทีดุยฐานใหญ่ของสีเหลืองแตกไปแล้วนะฮะ เอางี้เขาก็สร้าง ฐานต่อไม่ได้นะไฟดับอย่างนี้ผมว่าต้องขายหอปริซึมทิ้งแล้วนะครับผม ไม่มีประโยชน์นะครับผม หอปริซึมตอนนี้ ขายทิ้งเอาไฟคืนดีกว่านะครับเอาไฟไป ให้กับ production ดีกว่านะฮะและในขณะเดียวกันนะครับฝั่งด้านบนนี่ม่วงกับส้มก็จะใส่กันแล้วนะครับจังหวะเมื่อกี้มีระเบิดไป ตัวหนึ่งนะคันหนึ่งเออไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรแตกนะดูไม่ทันนะครับขออภัยด้วยนะ แต่ในขณะเดียวกันตอนนี้ ว่ายังไงครับ ใส่กันแล้วนะฮะสีม่วง สีม่วงเริ่มดันแล้วนะครับเริ่ม push แล้วนะฮะมี จี ไอ สามบ้างนะครับต่างปั๊มอย่าเข้าไปใกล้นะครับผม Flak เนี่ยมันเป็นหน่วยต่อต้านทหารราบนะฮะ ยิงโรงไฟฟ้ายังไงครับสีส้มซ่อมนะครับผมยังไม่แตกนะฮะยังยังอยู่นะครับคุณจอมยุทธ เอ๊ะเสียง sniper มี sniper ใหม่เหรอฮะ sniper สีเหลืองอยู่ไหนครับ ไม่เห็น ตอนนี้โอ้เหลืองกับฟ้าผนึกกำลังกันจะใส่สีเขียวนะครับสีน้ำเงินลงมาช่วยนะฮะแต่ในขณะเดียวกัน Iron Curtain ของสีฟ้ามาแล้วนะครับมี Desolator มาปั๊มพื้นกันไว้ด้วยนะฮะ <coughs> สีม่วง drop จี ไอ เพิ่มเติมนะครับผม แต่ยังไงสีส้ม Desolator มาเช่นกันนะครับผมมีเรดาร์เรียบร้อย ปลดล็อก tech tier สองนะฮะเขาจะทำ Desolator Bomb หรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ Rocketeer วิ่งเข้าไป โดน Flak ซอยนะครับผมออย่างน้อยเก็บ Desolator ได้ตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับผม โอเคไหนดูฝั่งล่างสิฝั่งล่างจะเล่นอะไรเอ่ย ล่างอ้าวสีเขียวเข้าไปแล้วนะฮะเขียวกับน้ำเงินผนึกกำลังกันใส่สีฟ้านะครับแต่ว่าเอ้ยใส่กับสีเหลืองนะครับแต่ว่ามีสีฟ้าลงมาช่วยนะ สีฟ้า Desolator กำลังเดินดุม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 มานะครับจะปั๊มไหมครับโอ้แล้วสีฟ้าได้สามบั้งด้วยนะฮะ จากความพยายามในการกำจัด unit คู่ต่อสู้นะครับในที่สุดเขาก็ได้เลื่อนขั้นได้สามบั้งมาเอาแล้วมีหลาดเข้าไปงั้นอื้อแตก โอ้เสียดายนะเนี่ย โอ้ มีหลาดแตกไปสองนะครับเหลือหนึ่งแต่ว่าเขายังมี Rocketeer อยู่นะสีม่วง โอเคต้องถอยแล้วครับผม โดน อะไรสอยเนี่ย ป้อม Flak Cannon อยู่ตรงนี้แล้วอ๋ออยู่ตรงนี้นะฮะป้อมอยู่ตรงนี้ ระยะยิงอาวุธต่อต้านอากาศยานเนี่ยมันจะค่อนข้างไกลนะฮะ สำหรับเกมนี้อืม จริงๆภาคสามภาคสามก็เช่นกันนะภาคสามนี่ยิ่งไกลเลยครับไกลแบบสมจริงชัดเจนมากเลยนะ ทั้งต่อต้านอากาศยานทั้งต่อต้านภาคพื้นดินนะครับผมโอเคตอนนี้ เสียงอะไร รถถังสีฟ้าแอบยิงรถเก็บแร่สีน้ำเงิน จากบนหน้าผานะครับผมเรียบร้อยครับแตกสองนะสีน้ำเงินเจ็บหนักอยู่นะนี่รถถังเอ้ยรถเก็บแร่แตกไปสองนี่เขาเหลืออยู่แค่สามคันนะสีน้ำเงินคุณใช้เอ็มซ่าเนี่ย ก็มีเอา machine gun ไอ เอฟ วี ของสีเหลืองเข้ามาอีกนะครับ นี่ครับแล้วเดี๋ยวๆแล้วเขาเข้ามาได้ยังไงนี่สีเหลืองเนี่ยโอ้โหโล่งมากเลยนะจังหวะเมื่อกี้ ตอนนี้สีเขียวยังไงฮะ เสียวเข้าไป สีสีม่วง รถถังไปซึมโอ้สีฟ้าคุมไอซีไล่ไถเลยนะฮะจังหวะนี้ ยังไงครับยังไงฮะ แตกไปแล้วนะครับอือมิราแตกหมดฮะ อ๋อปริซึมก็คงจะแตกในเร็วๆนี้แหละเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ ไอ วี คันนี้ไม่น่ารอดนะครับ เอา จี ไอ ออกมาเพื่อที่จะมาเคลียร์ Rocketeer ที่สามบังเรียบร้อยครับผมโอ้ต้องหนีตายนะฮะสามบังนี่สำคัญนะครับต้อง อย่าให้พังเลยนะอ้าวแล้วตอนนี้ฟ้ากับส้มผนึกกำลังกันใส่สีม่วงนะครับผม สีม่วงแล้วด้านล่างนี่เป็นไงด้านล่างก็ยังไม่เห็นอะไรนะอ่าด้านล่างนี่เป็นสีน้ำเงินบุกไปหาสีเหลืองนะครับผมแต่ว่ามาดูตรงนี้ดีกว่านะฮะ ตรงนี้น่าสนใจมาก
Player defeated.
ไปแล้วนะครับคุณ Insanity ฝั่งสีม่วงนะฮะ
Player defeated.
ตามด้วยคุณตรงติ้งนะครับสีเขียวนะฮะตอนนี้เหลือคุณ ชเอมซ่านะครับ คุณชเอมซ่าในผู้เล่นฝีมือดีอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะฮะ ก็ดูนะครับว่าเขาจะกันอยู่ไหมน่าจะกันไม่อยู่นะครับผมโอ้โห ยังไงกองทัพสีน้ำเงินของคุณชาเอมซ่าก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะฮะโดนกริซลี่ล้อมไว้นะครับเรียบร้อย แตกไปอืม บึมเรียบร้อยฮะ ชาเอมซ่าไม่เหลืออะไรแล้วนะอ๋อเหลือกองทัพรถถังอยู่ในบ้านอยู่นะ แต่ผมว่าชาเอมซ่าไม่น่ากัน สามทัพได้นะครับ โอ้โหส้มฟ้าเหลืองเนี้ย ไม่น่ากันได้นะครับอ้าวรถถังของเขาไหลขึ้นไปข้างบนข้างล่างนี้ก็มีสีเหลืองตามมานะครับผมสร้างการเดียน จี ไอ มาด้วยนะเนี่ย การเดียน จี ไอ อืมเรียบร้อยครับสั่งตั้งป้อมได้ทันไหมก็ไม่รู้ไม่น่าจะทันนะเพราะว่าคุณเจมซ่ากดยอมแพ้ไปก่อนนะครับผม ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณทูออฟเวียดนาม คุณซานแล้วก็คุณจอมยุทธนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ